มันติด
หน้า 14 ข้อ 21 เนาะเขาบอกว่า A B เป็นจำนวนเต็ม แล้วเขาให้ A star B เนี่ยเท่ากับ A บวก B ลบ2แล้วเขาถามว่า invert เนี่ยของ A เนี่ยคือลบ A ลบ2ใช่ไหมหนูจะหา invert ได้หนูต้องไปหาอะไรก่อน เอกลักษณ์ใช่ไหม
เออ
ให้อะไรให้ E ก็ได้เป็นเอกลักษณ์
ข้อไหนนะ
ข้อ 21 ข้อ 21 นะ
โอ้ทำข้อ 24ด้วยเหรอ
21ขอให้ทำข้อ21
อืม
แล้ววันเสาร์เมื่อวานอ่ะเขาเริ่มเรียนคลิปยังวะ
ครับ
ฮะ
เมื่อวานเขาเรียนคลิปกันยัง
คิดบอกว่าเป็ดอะนะ
เออ
8:30 ถึง 10:30
เมื่อวานเรียนเหรอ
E เป็นเอกลักษณ์
ตอนมสาม
ของ A
กูกดมึงอยู่ อะไร เดี๋ยว
E เป็นเอกลักษณ์ของ A ทำเหมือนที่แล้ว
ทำไมรูปกูไม่ดีอ่ะ
เอกลักษณ์แปลว่าอะไรนะ อะไรกระทำกับโจทย์แล้วได้โจทย์ใช่ไหมใช่ป่ะ
กูตังค์ให้หมดละ
หนูก็มาแทนในนี้ มอง A เป็น
กูตังค์ให้หมด
A มอง E เป็น B boy ก็กลายเป็นอะไร
ชีวิตฝากให้มึงแล้วใช่ไหม
A บวก E ลบ2เท่ากับ A
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหม A หายแสดงว่า E ตอบอะไรลูก2แปลว่าเอกลักษณ์ของข้อนี้ตอบ2ถูกไหม พอเอกลักษณ์ได้อย่างนี้เอกลักษณ์มีนะลูกเพราะว่าอะไรไม่เป็นตัวแปรไม่ได้มีหลายค่า แสดงว่ามีเอกลักษณ์พอเอกลักษณ์ปุ๊บเราหา invert ต่อลูก ให้ I เป็น invert ของ A ใช่ไหม invert แปลว่าอะไร อะไรกระทำกับโจทย์แล้วกลายเป็นอะไรนะเอกลักษณ์ ใช่ก่อน เอามาแทนตรงนู้นก็กลายเป็นอะไรลูก เราเขียนดีๆก่อน e เมื่อกี้เพิ่งหามาคือเลขอะไร2ไปใส่สูตรก็กลายเป็น a บวก i ลบ2เท่ากับ2แก้หา i มา ก็กลายเป็นอะไร2บวก2ลบ a กลายเป็น4ลบ a แต่ข้อนี้ก็ถามว่า invert เนี่ยคือลบ a ลบ2ใช่ไหม ไม่ใช่แสดงว่าข้อนี้ผิดนะครับข้อนี้ผิดนะ หน้า14ข้อ21ลูก อันนี้ทวนของอาทิตย์ที่แล้ว หน้า4ลูก ดูเนื้อหานิดนึงครับคุณสมบัติการเท่ากันนะหน้าที่4นะ คุณสมบัติการเท่ากันนะครับข้อ1คุณสมบัติการสะท้อนเห็นไหมตรงกลางๆหน้าครับหน้า4เนาะ คุณสมบัติการเท่ากัน1สะท้อนสะท้อนก็เหมือนแบบเราไปส่องกระจกใช่ไหม A ย่อมเท่ากับ A นะครับข้อ2สมมาตร A เท่ากับ B แล้ว B เท่ากับ A นะถ่ายทอดลูกถ่ายทอด A เท่ากับ B และ B เท่ากับ C แล้ว A ย่อมเท่ากับ C นะอันนี้คือคุณสมบัติถ่ายทอดเหมือนหนูหน้าเหมือนแม่แม่หน้าเหมือนพ่อก็แปลว่าหนูก็หน้าเหมือนพ่อถูกไหม
ทำไมไม่น่าพอ
สมมุติ
ใช่เปล่า
คุณสมบัติการถ่ายทอด
ห้อง 120
คุณสมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันนะการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันครูยกตัวอย่างเช่น
ไม่ ใช่แบบข้างในมันใช่แบบเด็กๆใช่ไหม
สมมติว่า A
กูไม่รู้กูทำไม่เป็น
เท่ากับ B ใช่ไหม
ไม่ให้กูทำไงบ้าง
อยู่ดีๆเนี่ยครูเอาเลข2ไปบวกเข้า มันก็ยังเท่ากันอยู่ถูกไหมลูกอันนี้คือการบวกเข้าซ้ายขวานะคุณสมบัติการเท่ากัน ข้อ 4 ข้อ 5 หรือข้อ 5 คูณด้วยจำนวนที่เท่ากันก็เหมือนกันถ้า A กับ B เท่ากันหนูเอาเลขอะไรเข้าไปคูณซ้ายขวามันก็ย่อมได้เท่ากันอยู่ดีนะคะทันไหม ทีนี้ข้อ 6 ลูกข้อ 4 กับข้อ 6 วงแล้วเชื่อมเข้าหากันครับข้อ 4 กับข้อ 6 เนาะ4 5 6 7 เนาะ4เนี่ยมันจะเป็น4 กับ 6 เนี่ยมันเป็นส่วนกลับของกันและกันนะข้อ 4 กับข้อ 6 นะครับ อย่างข้อ 6 เนี่ยเขาบอกว่าการตัดออกนะการตัดออกอย่างเช่นตัวเนี้ยมันทำย้อนกลับครับ ข้อ 6 นะอันนี้คือข้อ 6 a บวก2เท่ากับ b บวก2ถ้าเราตัด 2 ทิ้งครับก็แปลว่า a เท่ากับ b นะครับทำย้อนกลับนะครับ ข้อ 4 กับข้อ 6 คู่กันนะครับข้อ 5 กับข้อ 7 คู่กันครับข้อ 5 กับข้อ 7 คู่กันครับ สมมติว่า a คูณ3เท่ากับ b คูณ3ใช่ไหมครับถ้าตัด 3 ออกนะครับก็เหมือน a เท่ากับ b แต่ยกเว้นกรณีเดียวคือ ตัวนี้ครับห้ามเป็นเลข 0 ขีดเส้นใต้ไว้ครับว่า c ไม่เท่ากับ 0 ในข้อที่ 7 ครับ เพราะว่าอะไรถ้าเกิด c ผมเป็น 0 แล้วผมตัดทิ้งมันไม่ได้หมายความว่า a กับ b เป็นจำนวนเดียวกันเช่น สมมติว่า a กับ b เป็นเลข 2 a เป็น 2 b เป็น 3 แต่ตัวนี้ค่า c ถูกไหมครับผมตัดทิ้งปุ๊บ 2 กับ 3 มันเท่ากันไหม ไม่เท่าเพราะฉะนั้นตัว c เนี่ยห้ามเป็นเลข 0 นะครับ ถ้าเป็นเลข 0 เนี่ย a กับ b อาจจะไม่เท่ากัน นะอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับ เปิดมาหน้า 5นะเปิดมาหน้า 5 นะครับ เป็นเรื่องทฤษฎีเศษเหลือ เรื่องทฤษฎีเศษเหลือคล้ายๆที่เราเรียนไปตอนซัมเมอร์นะครับคล้ายๆที่เราเรียนไปตอนซัมเมอร์ แต่ว่าตอนซัมเมอร์เนี่ยเป็นตัวเลขแต่ว่าตอนนี้เราเรียนเป็นพหุนามนะครับสูตรเหมือนเดิมครับตัวตั้ง เท่ากับตัวหารคูณผลหารแล้วก็บวกด้วยเศษ ตอนซัมเมอร์เช่น7หาร2ได้3เศษเท่าไหร่ลูก เศษ1ใช่ไหมเขียนตอนซัมเมอร์เป็นตัวเลขเนาะ ตัวตั้งคือ7ตัวหารคือ2ผลหารคือ3เศษคือ1ใช่ไหมที่เราเรียนหรบคมนเนาะ ตัวนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับมันเป็นพหุนามนะตัวตั้งเนี่ยเขาให้เป็นพหุนามก็คือ polynomial มันเลยเป็นตัว p นะครับ p ตัวหารก็คือ x ลบ c นะครับผลหารเนี่ยไม่รู้ เศษนะครับมันจะเป็น p วงเล็บ c เช่นนะ ดูตัวอย่างนะครับ แต่ก่อนอื่นนิดนึงก่อนไปตัวอย่าง ลองดูตัวอย่างข้อที่3นิดนึงครับ ในหน้าที่5ลองทำนี่ก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงนะตัวอย่างข้อที่3ครับ ลองฝึกทำแป๊บนึง สมมุติว่า px นะครับเป็น x กำลัง2บวก 5x บวก6เขาบอกว่าจงหา p 2กับ p ลบ3ดูนะ เขาให้ px มาหน้าตาแบบนี้นะครับอยากให้หา p 2แปลว่าเราจะเปลี่ยน x ให้เป็นเลขอะไรลูก เปลี่ยน x ให้เป็นเลข2ใช่เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น2กำลัง2แทนลงไปในนี้นะครับ บวก5คูณ2แล้วก็บวก 6โอเคไหม
กดเลย
คิดเลขมากลายเป็นเท่าไหร่ลูก
กดทิ้งได้
4บวก10บวก6ตอบเท่าไหร่ครับ20
ห้องไหน
ได้ไหม หาเองครับ p ลบ3ทำไมตัวอย่างข้อที่3
ห้องมึงเหรอ เออได้หา ทำเคสกูมันทำตกกี่รอบแล้วนะเคสกูแตก
p ลบ 3ก็เป็นอะไรลบ3กำลัง 2 บวก
ใช่เหรอเออดีเลยสัส
5 คูณลบ3 บวก 6
ไม่รู้อ่ะ ทำตกไว้เนี่ย ตกอยู่แหละ
ลบ3กำลัง2เป็น 9 เนาะ
เป็นเคสกากาเลยเครื่องมันไปเนี่ย
5 คูณลบ3ก็เป็นลบ15
ไอ้เหี้ยเคสกู
ตอบ 0นะครับ
กูจะได้หา เรื่องมาเปลี่ยนเคสใหม่
ให้รู้ตรงนี้ก่อนนะเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราจะไปใช้นะครับในสูตรนี้
เคสแตกไอ้เหี้ย เคสแข็งชิบหายมันแตกเลย
นะเดี๋ยวความรู้ตัวอย่างข้อที่ 3ไปใช้ใน
แกะออกดิ
แกะไม่ได้กูไม่เคยแกะออกเลย
สูตรนะครับ ทีนี้มาดูสูตร
ตั้งแต่
เคสมึงกูก็ไม่ได้แกะออก
ในกรอบนะครับ
แกะง่ายกูไม่ได้แกะ
ตัวตั้งเท่ากับตัวหารนะคูณผลหารบวกด้วยเศษ
เคสแกะยากจังวะ ครับ
ดูคำว่าท่องว่านะครับก็คือย่อมาจากตรงนี้แหละ
ถ้ามึ
ก็เขียนไปตัวตั้งใช่ไหมเท่ากับ
งเข้าห้างถ้ามึงจะเปลี่ยนเคสมึงซื้อเผื่อกูเลยนะ เอาหมดเลยใช้คู่
ตัวหาร
ถ้ามึงเข้าห้างกูก็อยากได้เคสที่
คูณ ผลหาร
เพื่อนกูเล่า
บวก
ถ้ามึงซื้อ
ด้วยเศษใช่ไหมครับ
บอกกูแล้วเดี๋ยว วันก่อนกูบอกมันว่าถ้าจะซื้อ
ตรงคำว่าท่องว่านะมันก็ทำแบบนี้เนาะ
ถ้ามึงแบบมีโอกาสจะ ได้ไป
มาครับทันไหม ใครจะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ตรงคำว่าท่องว่านะเผื่อใครจะเอาไว้ท่อง
เราประจำนะ
ตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณ
ยังโนเนียอยู่
ไม่เที่ยว
ผลหารบวกด้วยเศษนะครับ
เดี๋ยวน้องชวนคนนั้นไปแล้ว
บ่อย
พวกเพื่อนเราอ่ะ
พวกห้องเรา
แต่ไม่รู้เหมือนกันไหมมันอาจจะแบบซ้อมมาเรา
ก็ไป
มาดูตัวอย่างข้อที่
เขาก็ไปหรอ
4 ครับครูเทียบให้ดูก่อนเนาะ
เราแก่
เขาบอกว่าอะไรจงหาเศษ
ไม่ชอบเนี่ย กูแบบออกกำลังกายอ่ะ
จงหาเศษจากการหาร
ตอนนี้กูเหลือ 82 ละ
เฮ้ย
3x กำลัง2
อะไรนะ
82
ลบ 2x บวก
มึงน้อยกว่ากูเลยน้ำหนัก
ไม่รู้อ่ะ
7 ด้วย x ลบ 3ช่วยหน่อยตัวไหนตัวตั้ง
โคตรอึ้งอ่ะไม่ได้ชั่งเป็นเดือน
ตัวใหญ่ๆหรือว่าตัวเล็กๆตัวไหนตัวตั้ง
ไม่เอาอะ
ตัวไหน อะไรนะ
ตั้งแต่
ตัวไหน
เขาประกาศบอกว่า82นะกูไม่ออกกำลังกายทุกวัน
ตัวนี้นะตัวตั้งนะตัวตั้งนะ ตัวไหนคือตัวตั้งระหว่างตัวนี้กับตัวนี้
ตัว
สามตัว
ตัวตั้งนี่คือตัวอยู่ข้างบนตัวหารตัวอยู่ข้างล่าง
สามเอ็กกำลังสอง
ตัวนี้คือตัวตั้งไงเพราะว่ามันบอกว่าให้หาเศษจากการหารตัวนี้ด้วยตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวตั้งนะครับ ตัวนี้คือตัวตั้งนะ เพราะนั้นครูให้ก่อน px ของครูก็คือ 3x กำลัง2ลบ 2x บวก7ทันไหม
แกทำได้สักทีไหม เค้กเป็นสองตัวเหรอ
ตัวหาร
ฮะ
ตัวหารก็คือตัวไหน x ลบ3ทันไหม ทันเปล่า ทีนี้ข้อนี้นะครับแบ่งครึ่งทำให้ดู2 แบบนะครับ
นี่เค้กมันไม่กลัวเหรอ มันไม่แกะให้
ทำให้ดู 2แบบนะแบบที่1ครับเขาบอกว่าให้หาเศษนะครับครูหาเศษ
เนี่ย
จาก p วงเล็บ c นะครับขั้นตอนแรกคือครูใช้สูตรตัวนี้ นะครับเขาให้หาเศษเศษก็คืออะไรลูก p วงเล็บ c ใช่ไหมดูดีนะไม่ดูด้วยนะเศษเนี่ยคือ p วงเล็บ c นะครับทีนี้ก็มาดูครับ
เราอยากจะออก
c เกิดจากอะไรตัวตั้งเท่ากับตัวหารตัวหารคือ x ลบ c ใช่ไหม ไอ้นี่ตัวหารคือ x ลบ3ใช่ไหมแปลว่า c คือเลขอะไร
3
ตอบเลยครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ย c ตอบ3ก่อนทันไหมครับ เศษเนี่ยคือ p วงเล็บ c ถูกไหมเนี่ยคือเศษเขาให้หาตัวนี้นะครับ ก็คือให้หา p วงเล็บอะไรนะ
ตกไม่มี
3 ทันไหมลูก
โอ้
ทันเปล่า เอา3ไปแทนในไหนครับแทนในนี้ ถูกทันไหม ก็กลายเป็นเท่าไหร่3คูณ 3 กำลัง2ลบ2 คูณ 3 บวก7คิดเลขออกมา
ติดแบบ ไปหาออกมาเลย
ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย3 3 9 9 3 27เนาะ27ลบ6บวก7เป็นเท่าไหร่ ก็เหลือเป็นเท่าไหร่ลูก28ใช่ไหมแต่คือข้อ3นะทันไหมเปา
ทันครับครูครับจบแล้วเหรอ
จบแล้วอันนี้คือเศษเขาถามหาเศษเฉยๆไง
อ๋อ
เศษก็คือ PC ครับ
อ๋อ
อันนี้คือวิธีแรก วิธีแรกครับหาจากสูตรนะ
สัตว์ที่ปอง
วิธีที่ 2ครับ
กูไม่ทำอะไรเลย
มึงทำตกเวลาทำตกอ่ะ
หารสังเคราะห์
ยิ่งตกเท่าไหร่มันก็ยิ่งบีบเข้ามาขึ้นเรื่อยๆเข้าออกได้อาขึ้นเรื่อยๆ
หารสังเคราะห์มีข้อดีครับ
สัตว์ โอ้มึงตาย
กูตกแค่สองสามครั้ง
ก็คือได้ทั้งเศษครับ
สองสามครั้งแม่งแตกไอ้เหี้ยเค้กแม่งแข็งอะไรมึงทำแตกได้ไง
และผลหาร
ไม่รู้ โอ้โห กู
หารสังเคราะห์มีข้อดีครับได้ทั้งเศษและผลหาร
หนักใจกับมึง อย่าแตะต้องเลยขอเอาออกให้ได้
อ่านโจทย์ให้เสร็จก่อนครึ่งแรก
ตอนนั้นกูไปเล่นกับแมวกูก็ทำตก หลายลูกเลยทำตก แมวไม่งปัด
เออโอ้โหเหี้ย โอ้โหแมว
แต่ ฉันไม่รู้ว่ากูอะนะเพราะว่ากูไม่กินขนมปังเค้กกินเข้าไป
ใคร มึง กูน้ำหนักขึ้น
กูเรียนพิเศษ แล้วกูกินเค้กกูใช่อาทิตย์หนึ่งสามนะ
กูน้ำหนักขึ้นเกือบ90
หารสังเคราะห์ใครจำได้บ้างเรียนตอนม.3 แล้ว
กู
ตอนติวสอบเข้าก็สอนไปรอบนึงละ
จำได้นิด
สอนครู
นะ
สอน
สอนอยู่
กูพออันนี้ได้เลย แบบโอ้โหกูน้ำหนักขึ้นเลยกูทำได้
แบบที่ 2 นะครับการหารสังเคราะห์วิธีการทำนะครับ
โอ้โคตรบ้าว่ะ
กูไม่ทำเลย
เหมือนตั้งหารสั้นนะเหมือนตั้งหารสั้นนะ
แต่แขนกูใหญ่ขึ้นอ่ะมึง
เอาสัมประสิทธิ์มาเขียนนะครับ
ถ้ากูใส่เสื้อออก
สัมประสิทธิ์ไล่เลขจาก x กำลังสอง x แล้วก็ไม่มี
เสื้อมันมาได้เลย
x นะครับก็เป็น3 ลบ
ถ้าทำขึ้น
2แล้วก็ 7 นะครับเขียนให้ห่างๆกันนะครับตรงนี้มี 2บรรทัดนะ
น้ำหนักขึ้น คนดูแลแขนกู เดี๋ยวมันออกไปแล้วไอ้สัตว์จะได้แล้ว
ทีนี้ตัวที่เอามาเขียนครับ
โอ้ได้แล้วเว้ย
c เนี่ยเอามาเขียนตรงนี้ อันนี้คือค่า c นะครับเราค่า c มาเขียนนะครับ
เออปอมึงที่สถิติ
วิธีการทำเอาดูด้วย
มีแล้วมีแล้ว
เชี่ย
ใส่บวกนะครับ
เอาทำไม
มันชวนมาเรียนกู
นะ
แต่ตอนเราเรียน
ดึงลงมาครับหลักการ
มึงเรียนอะไร
เรียนกับพี่ใจดี
ทำนะ ดึงลงมา
หน้ามอ
3คูณความว่างเปล่าได้3บวกความว่างเปล่าได้3นะครับ
ไปเรียนที่ไหนมา แล้วมึงจ่ายตังค์เลย
ได้เสร็จปุ๊บ
จ่ายไปแล้ว
เอาขึ้นไปคูณ
จ่ายเทอมแล้ว
ไปเทอมเหรอ
แล้วก็จับมาเขียนครับ3คูณ3เป็นเท่าไหร่ครับ
เก้า
9ลบ2บวก9เป็นเท่าไหร่ครับ
เจ็ด
7 7ทำเหมือนเดิมครับ7คูณ3เป็นเท่าไหร่ครับ
21
7คูณ3เป็นเท่าไหร่21 21บวก7เป็นเท่าไหร่ครับ
28
28ตัวสุดท้ายเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าเศษ
เป็นวิธีที่สอง
เป็นวิธีที่2ครับ หารสังเคราะห์ นะ ทีนี้ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเศษนะครับ ดังนั้นผลหารเศษเนี่ยได้ละ เศษตอบ28ครับแต่ก็มีอีกครับได้ผลหารด้วยวิธีนี้ ผลหารนะครับถ้า3ตัวข้างบนเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสอง 3ที่ได้ออกมามันจะเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังหนึ่ง มันจะลดกำลังลงไป1ตัว เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กลายเป็น 3x บวก7ถ้าตัวนี้เป็นสัมประสิทธิ์ x กำลังสองตัวข้างล่างมันโดนเหมือน x กำลังสองหาร x ไปตัวหนึ่งนึกออกไหมตัดไปมันก็เหลือ3 3x x กำลังสองหาร x นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังหนึ่งเลขยกกำลังของ x มันจะทอนไป1ตัว นะครับแล้วมันก็ไล่ลงมา งงไหมลูก ทันเปล่า
ครูครับ
วิธีนี้ใช้เยอะนะ
เลขสามไอตัวแรกมาจากไหนอ่ะ
ไหน
ที่ครูเขียนสีแดงไว้อ่ะ
C
เศษเหรอ
C C ตัว C มาจากตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้ก็มาจาก C ครับ นะครับถ้าเศษเป็น0นะครับแปลว่าอะไรนะครับแปลว่า x ลบ c เนี่ย หาร px ลงตัว และก็อีกอย่างหนึ่งครับแปลอีกครับ x ลบ c เนี่ยเป็นตัวประกอบ ตัวหนึ่ง ของ px ด้วยนะครับ จดไว้นะจำไว้นะลูกตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าเศษเป็น0แปลว่าไอ้ตัวเนี้ย ครับก้อนนี้ลงตัว แล้วก็ตัวเนี้ยเหมือนเราแยกวงเล็บ2วงเล็บใช่ไหมตัวนี้ก็เลยถือว่าเป็นตัวประกอบของตัวนี้ด้วย งงไหม ทันเปล่า ถ้าครูยกตัวอย่างเป็นตัวเลขครับ ตัวตั้งเป็น6หารด้วย2ใช่ไหม ตามสูตรตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารบวกเศษถูกไหมครับถ้าเศษเป็น0ก็แปลว่า2เนี่ยหาร6ลงตัวใช่ไหม แล้วเราก็ถือว่า2เป็นตัวประกอบตัวหนึ่งของ6ถูกไหมครับเหมือนกัน
โอเคเนาะ
ไปจดไปแล้วยัง
เออเน่าเลย มึง
ไปจดมาด้วยนะปากกาสีแดงนะ
ตกสู้ที่ไหนมาเปล่าวะ
ไปจดมายัง
มึงสู้กับแมวอ่ะเดี๋ยวมึงไปทำอะไรที่มันดีๆมา
เนี่ยจดไปยัง
มึงลองใส่แล้วก็แต่งที่แต่งหน้าใน
งงไหมลูก
ของโน้นดีกว่า
ทันเปล่า